ฮัดอยู่จ้า <laughs> ตอนไล่คลิปเลี้ยวไปแล้วมัน เปิ้นจะตัดเฮือจะมามีเสียงเลยเจ้า ฝนตก ทางเชียงรายตกมาเยอะเนาะ ขอบคุณที่มารับชมเจ้า โอ้ <laughs> ไปฟันไวๆเร็วๆเส้นกันเด้อคุณสุเมฆ มันไม่สวัสดีเริ่มซาลงละเจ้าเริ่มล้นหลังคา ปกปักปกปัก เจ้า สุเมฆตอบกลับ ไปฮัดฟ้อนก็เจ้าวันนี้ ฝนตกมาฮัด อ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยิน เจ้า ก็ไปดูไม่อ้อกลับมาเห็นไล่ น้ำน้องแหละเจ้าน้ำน้อง คนมันไม่ไม่ได้ยินเสียงนะ เจ้าว่าได้รับการสนับสนุนแล้ว ทุกคลิปเลยคลิปเร็วทุกคลิปเลยเด้อ กับคนมันไม่เช่า ลังมา <laughs> สวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าคุณสุรี ยายฟัดก็ว่าจะว่าจะกดซิ คุณสนั่นคงจะกลับไปแล้ว ขนมกับบดีนู่นนี่ ตั้งขาโบนัส จ้าคุณฟี วันนี้ทำอะไรวันนี้เกิน ชิดนิดหน่อย วันนี้ยายฟัด ทำกับข้าวเสร็จแล้วจะได้ไปดูเพื่อน เจ้าสู้ไปด้วยกัน ฟินลดาเดสาวุธ กำลังรับชม โทรหาจ้างมาครับ ถ้าโทรศัพท์อยู่กับตัวก็ หลังให้ยายฟัดด้วยเจ้า ขอบคุณตีมาชมดูย้อนหลังให้ยายฟัดเจ้า ผ่านไปผ่านมาก็แวะ มาทักทาย ไปผ่านมาก็แวะมาเจ้า ลงตาลาย ยายหลงกินแกงปลา ล้ำล้ำเจ้า ขอบคุณเจ้า เจ้านางน้อยหิมดอยกำลังรับชม โทรหาจ้างมาครับ ถ้าโทรศัพท์อยู่กับตัวก็ เจ้า นี่ตอบครับ วันนี้ไล่ก็วันนี้ เจ้าฝนตกเจ้า ตอนแรงตกนักเลย คุณทองคำ คุณโสติกาสวัสดีคุณฝีทองคำเจ้า คุณยายทองคำ คุณฝีทองคำเนาะ มีฟัด ไปฟันมาก็แวะมาเจ้า เจ้า เจ้าบรรยฟัดนะตกทั้งวัน ตกทั้งวัน คืนนี้ก็จะคงจะตก ช่วงนี้ไม่ได้ไปบ้านพี่สนันเลย วันนี้จะพัดไม่ได้ ไปอึดน้ำคะน้าไม่ได้เปิดหาไม่จันเลยตอนนั้น คะแนนลดลงมา เจ็ดพันตอนนี้อยู่ปสองแล้ว ยายฟัดนะอยู่ปหนึ่ง ดีใจครับเด้อคงจะใกล้แล้วเนาะได้ตั้งขา พี่ไม่เห็นค่ะ คนนักขนาด คนมันคนสนั่น เจ้า เจ้า ไปเร็วก็ได้ <laughs> มาปะกันเมินกันนานแล้ว นี่เริ่มซาลงละเจ้าเริ่มลนหลังคา ปกปักปกปัก <coughs> วันคำเลยเจ้า วันนี้ วันนี้ยายฟัด ได้ออก คลิป ก็เจ้าไม่ออก ก็จะได้ออกคลิปก่อนรับชม เจ้า ขอบคุณเจ้า วันนี้พบกันใหม่เลยเจ้า ขอบคุณที่มารับชมเจ้า โอ้ <laughs> ยายหลง ยายหลงไปถึงไหนแล้ว คงจะเป็นเคียง น้องก็เปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรแล้วเนาะ เปลี่ยนแบตแล้วนักบ้านยายฟัดเป็นห่วงคุณฝีแล้วเจ้าเนาะคุณฝีทองคำ คุณฝีก็อยู่ไม่สายเนาะ วิ่งเยอะๆเด้อดาววิ่งเยอะๆเจ้า เดินทางปลอดภัยเจ้า มา คุณมาก่อนเนาะเจ้าเนาะเปิดกลับไปแล้ว ได้รับการสนับสนุนแต่ไม่ได้เสียมต่อนะเนาะ แต่ตอนนี้ดูสองวันสามวันแล้ว ว่าได้รับ เมื่อคืนก็บ่ได้ไล่ เจ้า คลิปเร็วทุกคลิปเลย